ผัดซีอิ๊วจ้านะคะ ดูผักซีอิ๊วกล่องเบลเลอร์เลยนะคะ ดูเด้อเบิ่งเด้อ มาจ้า มากินผัดซีอิ๊วนำกันจ้ามื้อนี้ แซ่บๆจ้า
มีข้าวโพดจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ พบกับแม่เนมคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็หน้าสดคือเก่าจ้ะ มาจ้ากินผัดซีอิ๊วนำกันนะคะ วันนี้นะคะ ผัดซีอิ๊วหรือผัด เขาเอิ้นว่าผัด ผัดเส้นใหญ่อะ <laughs> ผัดซีอิ๊วเนาะ <laughs> มาจ้ะ โอ้ย ดู ดูกล่องเบลเลอร์เลยนะคะ มันเห็นไหม นี่ เยอะมากนะคะ ช้อนเอามาจากเยอรมันนะคะ <laughs> ช้อนบินมาด้วยกันนะคะ เราไม่ชอบกินช้อนพลาสติกนะคะ คือรอบที่แล้วเรารู้แล้วอะไรๆหลายๆอย่างนะคะ เราก็เลยพกมาด้วยนะคะ
ก็มีข้าวโพดด้วยค่ะ
แต่ไม่สามารถพกมีดมาได้นะคะ แล้วก็เลยไม่สามารถซื้อผลไม้มากินได้ นอกจากส้มนะคะ <laughs> นี่ค่ะ
ข้าวโพดจ้า
ยังคอน
ข้าวคือบ้าคอนนะคะ
ใช่ค่ะ เจสสิก้าชอบกินข้าวโพดอ่อนนะคะ มาจ้า มากินน้ำกันจ้ะ มันหลายแหม นี่มื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงวันนี้ก็เป็นวันกักตัววันที่หกแล้วนะคะ ถ้าเนียนนับก็จะเป็นวันที่หก แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนาะ วันที่หกเนาะ วันที่หก วันที่เจ็ด <laughs> อ่า
ไม่ค่ะเอา
มากินเป็นมูนะจ๊ะ
เอาอีกหน่อย
เอาอีกหน่อย เอาเส้นไหมคะลูก
ไม่อะเอาข้าวโพดอีก
เอายังคอนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ข้าวโพดอ่อนเนี่ยค่ะยังคอน
ข้าวโพ ด
ข้าวโพด
ข้าวโพดแม่ไม่ใช่ข้าวโพด
ข้าวโพด ข้าวโพด คอน
ป๊อปคอร์น
yes
แม่ค่ะ
อืม
ใครเอาแม็กเด็ก
อืม
มันกลมๆเนี่ย
อืม
สีๆเอาไว้
อร่อยนะคะ อืม
เอาป๊อปคอร์นใส่เข้าไป
อืม
ก็ ก็ฝากปิดเข้าไปก็เปิด
อืม อืม
กลายเป็นสีหนึ่งรูเลยเขาสวยมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ไง
มาแล้วจ้ะ
นะคะนี่
อาหารที่นี่อร่อยนะ <coughs> อร่อยมากนะคะ จริงๆ แต่มา จ้ะ กินเส้นหลายบ่ได้นะคะ เขาให้มาเยอะทุกวันนะคะ เขาให้มาเยอะทุกวันแล้วก็แม่เนมเองอ่ะก็กินไม่เยอะ แล้วเขาให้มาไม่ได้กล่องเดียวสองกล่องนะคะ ของน้องของกล่องหนึ่งของแม่กล่องหนึ่งเนี่ย แม่ก็เปิดแค่กล่องเดียวนะคะเนี่ย อืม เขาบอกกักตัวเป็นเหตุสังเกตความอ้วนนะคะ ใช่ <laughs> ไหมคะ สุดๆนะคะ รอบนี้ กินอิ่มนอนสบายนะคะ หนักมาก
แม่คะแม่พูดเลยคะ
อืม
แม่พูดเลยคะ
เขาบอกว่ากินอิ่มนอนสบายไงคะ
กินอิ่มนอนสบาย
อืมอืม
แล้วขอหนูไม่อยากผัก ตรงพันเอง
หวังว่าจะไม่มีการกักตัวครั้งที่สามนะคะ เป็นอะไรที่น่าเข็ดมากนะคะ การกักกักตัว ไม่ชอบการกักตัวนะคะ เหมือนโดนกักบริเวณนะคะ ทำอะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีเรื่องฉุกเฉินจริงๆ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรที่แบบต้องรีบแบบกลับมาจริงๆ แม่เนมก็คงยังไม่บินกลับตอนนี้เนาะ นะคะ ไม่มีใครอยากอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมที่ ที่แบบเหมือนมีมีอะไรปิดกั้นอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ
ได้ยินเหรอแม่
อืม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
กินไปคุยไปนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่มีสาระเท่าไหร่นะคะ ไม่มีสาระอะไรเลย เพราะช่วงนี้กักตัวนะคะ แม่เนมเองก็ไม่มีสาระอะไรเลย ช่วงนี้กินนอน แล้วก็กินนอนนะจ๊ะ ก็ฝากขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้กำลังใจคือเก้าจ้ะ นะคะ แม่เนมเองก็ ชีวิตนะคะ ช่วงนี้ สิบสี่ วันเนี่ย ก็คือเหมือนตัวเองไม่ไม่ค่อยมีสาระอะไรสักเท่าไหร่นะคะ กินอย่างเดียวนะคะ กินแล้วก็นอน จะถ่ายช่วงตอนนอนก็กลัวได้ยินเสียงกรนนะจ๊ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ <laughs> ก็เลยถ่ายช่วงกินดีกว่า แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับน้องนะคะ ถ้าไม่มีเวลาตรงนี้ก็จะอยู่กับน้องนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ในห้องสองคนแม่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่น้องเรียนนะคะ สิบยี่สิบ นาทีเราก็จะมีเวลาให้น้องนะคะ แม่เนมก็ ทำนู่นทำนี่ไปตามภาษาแม่เนมนะคะ ทำอย่างนั้นก็ได้ไม่ให้ตัวเอง เหงาหรือว่าเบื่อนะคะ ไม่คิดมากอะไรอย่างเงี้ย
แม่คะเอาข้าวโพดให้หนูอีกหน่อย
อืม เอาข้าวโพดให้หนูอีกหน่อยอะ ยังคอน แม่รู้สึกว่าข้าวโพดหมดแล้วนะลูก อืมเนี่ยเหลือเนี่ย ยังคอน อะไรอีกไหมคะ
ฮะ ฮะ
ยังคอน อืม เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวแม่เรียกนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค ชอบกินข้าวโพดอ่อนค่ะ ข้าวโพดอ่อนก็น้อย มีแต่เส้นนะคะ เส้นแม่แม่ไม่เนมไม่ค่อยกินนะคะ แม่เนมไม่ค่อยกินเส้น แม่เนมก็เลยเลือกกินแต่พวกผักนะคะ เพราะว่านิดนึงลดความอ้วนอยู่นะคะ ลดความอ้วนอยู่นะคะ ลดน้ำหนัก รักษาหุ่นนะคะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่รู้นะ พูดอยู่ในลำคอ แม่เนมรักษาหุ่นนะคะเพื่อนๆ เป็นผู้หญิงต้องสวยนะคะ สวยออกมาจากภายในแล้วก็ออกมาภายนอกนะคะ <laughs> แม่เนมติดโรคจิตนะ
แม่คะ
ติดติดออกกำลังกาย
แม่ กินข้าวโพดยังคะ
ยังเลยค่ะลูก
ฮะ
ยังเลยเอาแครอทไหมคะ เอาแครอทดีกว่ามา
ไม่เอา เออหนูดูหนังก็เรียกหนูเลยอะคะ
อืม ไม่มีแล้วลูกแรงคอนอะ
ฮะ
ยางคอนหมดแล้วลูก
ทั้งคนคนเหรอคะ
ข้าวโพดไงลูก ยังอ๋อนี่นี่นี่แม่เจอแล้วเนี่ย นี่เอาไหมคะ
คืออะไรอ่ะ ฮะ
ข้าวโพดไงลูก หนูใส่หูฟังนะหนูก็ไม่ได้ยินแม่ใช่ไหมเนี่ย หืม
นี่
อืมใส่ทำไมเปิดเสียงเบาๆนะคะ เวลาแม่เรียกจะได้ได้ยินนะคะ โอเคไหมคะ
โอเค
แม่เนมออกกำลังกายมาตลอดนะกำลังกายตลอดนะคะ ฟิตนะคะ ฟิตรักษาหน้าท้อง แล้วก็รักษาในส่วนของไม่ให้ย้วย แล้วก็ในส่วนของสะโพกนะคะ ก็อย่างอื่นก็กินได้ค่ะ เรากินเยอะแค่ไหนเราก็ลดเอานะคะ เรากินวันนี้เรากินเราคิดว่าเรากินเข้าไปเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย แล้วก็แล้วก็ เราก็ลด ประมาณนั้นนะคะ คิดคิดว่าเรากินสักประมาณ ประมาณกี่กิโล ประมาณขีดสองขีด แล้วก็ลดขีดสองขีดเอานะ ไม่ต้องถึงกิโลนะ กิโลนี่ต่อวันนี้ไม่ไหวนะคะ อยู่บ้านเนี่ยก็ออกกำลังกายนะคะวันละสามสิบนาทีนะสี่สิบนาทีนะคะ มีเครื่องวิ่งแล้วก็ แพลงนะคะนะคะท่าแพลงส่วนใหญ่ก็จะแพลงนะคะ ชอบท่าแพลงนะคะ นอนแล้วก็แบบนี้นะคะ ให้เกร็งนะคะ ให้กล้ามเนื้อแบบเกร็งอย่างเงี้ย แม่เนยมีกล้ามเนื้อเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม นะแม่แม่เนยชอบออกกำลังกายนะคะ ชอบไม่ชอบให้ตรงช่วงนี้ใหญ่ แล้วก็ไม่ชอบให้เอวใหญ่ แล้วก็ไม่ชอบให้ก้นย้อยนะ <laughs> แม่เนยชอบเด้งๆนะคะ แม่เนยก็เลยชอบออกกำลังกายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปั้นสะโพก แม่เนยมีลูกแล้วก็ต้องปั้นสะโพกเยอะๆนะคะ กินไปคุยไปกินไม่หมดหรอกค่ะ กินไม่หมดจริงๆ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็น เนี้ยแป้ง แม่เนมก็ จะกินเท่าที่กินได้นะคะ กินเท่าที่หิวดีกว่านะ กินเท่าที่กินได้มันเป็นอันนี้ไม่ได้ ต้องบอกว่ากินเท่าที่หิวนะคะ แม่เนมก็กินบ้างไม่กินบ้างส่วนใหญ่ก็เลือกกินแต่ผักนะคะ ก็คลิปนี้ก็มาเป็นแบบคลิป
แม่คะเอากระเพาะให้หน่อยอีกหน่อย
เฟียติ
ฮะ
หมด หมดแล้วจริงๆ หมดแล้วจริงๆ
หาดีคะ
หาแล้วไม่มีแล้วค่ะ หนูกินอย่างอื่นก็ได้ค่ะลูก เนี่ยมีเส้นเนี่ยเอา อืม
หาเรื่อยๆไป
หมดแล้วค่ะหาเรื่อยๆมันก็หมดแล้วค่ะต้องไปตลาดอย่างเดียวแล้วค่ะถ้าหาเรื่อยๆถ้าหาเรื่อยๆก็ต้องไปตลาดเลยค่ะเพราะว่าไม่มีหรอกค่ะ เนี่ยหมดแล้วค่ะพี่เขาไม่ได้ใส่ยางคอนมาอย่างเดียวนะคะเขาใส่อย่างอื่นมาด้วย เดี๋ยวไม่หาก่อน นี่ หัวหัวโผล่แล้วเนี่ยอ่ะ
โอ้ เจอยังคะ
ถ้าจะนั่งหาอย่างเงี้ยมา หมดแล้วเนี่ย พอเถอะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะก็กินไปคุยไปนะคะตามภาษาคนกักตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ถามว่า วันนี้นะคะผลผลตรวจโควิดก็ออกแล้วนะคะเราไม่มีเชื้อนะคะไม่มีเชื้อนะคะครั้งที่สองนะคะผลตรวจออกมานะคะผลตรวจออกมาแล้วเราไม่มีเชื้อโควิดค่ะนะคะครั้งที่สองแล้วนะคะเย้นะคะเราต้องรักษาเราต้องดูแลตัวเองนะคะไปไหนมาไหนเราก็ใส่แมสปิดปากถ้าหนึ่งชั้นไม่ปลอดภัยก็ใส่ไปเลยค่ะสองชั้นนะคะสมัยนี้นะคะสมัยนี้นะคะมีเงินไม่ปลอดภัยนะคะมีแมสปลอดภัยที่สุดนะคะมีแมสล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะใส่แมสสมัยนี้เนมคิดว่า ไวรัสรุ่นนี้ใส่แมสชั้นเดียวอ่ะ ไม่น่าจะปลอดภัย จริงๆนะคะลองลองดูนะคะ ใส่แมสสองชั้นไปเลยค่ะไม่เป็นไรนะคะใส่แมสสองชั้นไปเลยทนเอานะคะทนเอาหายใจจากจมูกไม่ได้ก็หายใจจากปากเอานะคะอย่างแม่เนมเดี๋ยวนะแม่เนมเทสให้ดูนะคะ เนี่ย ที่จริงอ่ะคือเนมคิดว่าอย่างเงี้ย
แม่ขา
สองชั้นนะคะใส่ชั้นเดียวตอนนี้เนมว่า
แม่ ใส่อันนี้
แม่ test ค่ะแม่ test แม่ลองดูค่ะ แม่ลองดูนะคะโอเคนะคะก็คือ
ใส่สองชั้นก็ได้
ใช่ค่ะอย่าง
แม่คะ
ใส่ชั้นเดียวแล้ว
แม่คะหนูจะเอานี้อีกเหรอ
อ่ะกินเลยค่ะ ให้แม่ป้อนนะคะ ขัดจังหวะแม่พูดจังเลยอ่ะแม่ก็จะลืมเลยทีเนี้ย
หนูป้อนไม่เป็นอ่ะแม่หนูป้อนไม่เป็น
หนูป้อนไม่เป็น <laughs> โอเคนะคะก็คือเนมคิดว่าถ้า ไวรัสรุ่นนี้มันแรงอ่ะเนาะมันแรงแล้วก็มัน มันรุนแรงเกินไปนะคะรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นรุ่นสามแล้วเนาะนะคะลองใส่ลองใส่แมสสองชั้นดูนะคะถ้าหายใจจากจมูกไม่ได้ก็ลองหายใจจากปากไม่เป็นไรค่ะทนดมดมดม ทนดมกลิ่นเอาปากตัวเองเอานะคะ นี่นะคะ เนี่ยมันแน่นหนากว่านะคะแน่นหนากว่าใส่ชั้นเดียวนะฮะ
แม่คะ แม่ หนูขอนั่งที่แม่ก่อนนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะนี่นะคะเห็นไหม นะคะก็ก็โอเคนะคะลองลองใส่สองชั้นดูนะคะป้องกันดีนะ ดีกว่านะคะสมัยนี้พกเงินในกระเป๋าอะ เยอะแค่ไหนอะ ไม่ดูดีถ้ามีมีแมสเป็นปึกในกระเป๋านะคะลองดูนะ แม่เนมนี่เต็มเลยนะคะเต็มขณะเดินทางอยู่นะคะแม่เนมมีแมสสีแม่เนมมีแมสแมสสีนี้นะคะสองปึกในกระเป๋าเจสสิก้าหนึ่งปึกแล้วก็ในกระเป๋าแม่เนมหนึ่งปึกแล้วก็สีดำสองปึกนะคะแล้วก็แมส แบบนี้ คือแมสแบบนี้นะคะ N เค เอ็น เก้า นะคะ จากเยอรมันนะคะ แม่เนมก็พกเต็มเลยนะคะ เนี่ย แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาว สีขาวจะไม่มีตัวระบายตรงนี้นะคะ แม่เนมก็เต็มเลยนะคะ พกทุกกระเป๋านะคะ แล้วตอนนี้นะคะ อะไรที่เราป้องกันตัวเองได้ แล้วก็อะไรที่เราป้องแบบปลอดภัยได้ก็คือทำไปเถอะค่ะนะคะ ก็ มีเงินตอนนี้นะคะ มีเงินก็รักษาโรคนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นแล้วก็เป็นแล้วก็หาย โอ้ยลำบากค่ะ พูดลำบากเนาะ บางคนเนาะ มีเงินก็ บอกไม่ถูกอะโอเคนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละนะ ส่วนแม่เนมเองก็หลังจากออกกักตัวไปเสร็จแล้ว แม่เนมก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ที่แม่เนมอะพก มาจากเยอรมันเนี่ยคือเยอะมาก มีที่ test นะคะ ที่ test โควิด แมส อุณหภูมิ แม่เนมขนมาเยอะมากนะคะ ที่ test เดี๋ยวแม่เนมจะหยิบมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่เนมหยิบก่อนนะ นี่นะคะ ตอนที่เนมแม่เนมเดินทางกลับมาจากเยอรมันเนี่ย แม่เนมก็ซื้อพวกตัว test มานะคะ ตัว test มาไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมาเยอะนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตัว test นะคะ ตัวนี้ตัว test เหมือนกันค่ะนี่ ตัวนี้ก็ตัว test นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ที่วัดอุณหภูมินะคะ ที่วัดอุณหภูมิแม่เนมว่าโอเคมากนะคะ คือ คือจะบอกยังไงดีอ่ะ คือที่เราซื้อมาเนี่ย คือมันใช้ได้ตลอดชีวิตอะเพื่อนๆนะคะ ซื้อไม่ไม่ใช่ได้ไม่ใช่แบบไม่ <laughs> ไอ้นี้นะคะ หมายถึงไม่ใช่ไอ้นี้นะ <laughs> อันนี้คือตัววัดอุณหภูมิเนี่ย คือเราก็ซื้อมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราก็เก็บไปใช้ที่บ้านได้นะ เอาไว้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ขนกลับอยู่แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างแม่เนมก็จะทิ้งไว้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านใช้นะคะ เนี่ยค่ะแม่เนมก็ซื้อติดตัวมานะคะ เราก็รักตัวเองเราก็รักคนในครอบครัวด้วยเช่นกันนะคะ แม่เนมก็เลยตัดสินใจซื้อของพวกนี้มาให้ญาติพี่น้องนะคะ ไม่ได้ก็คืออาจจะไม่ทั่วถึงสักทุกคน แต่ว่าแม่เนมก็พยายามซื้อมาให้เท่าที่แม่เนมซื้อได้แล้วก็ขนได้นะคะ อะไรประมาณนี้ นี่แหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ชีวิตแม่เนมนะคะ ก็มี ขนไปแล้วก็ขนมาขนไปแล้วก็ขนมายังไม่หมดเลยนะคะ นี่แหละค่ะ กินได้แค่นี้ค่ะ กินได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่า มันมีก็มี
แม่
coffee เข้าไปแล้วนะคะ
ทำอะไรคะ
มี coffee นะคะ แล้วก็ได้มีการกินเค้กตอนเช้าเข้าไปแล้วนะ เพราะเรามีเค้กเป็นปอนด์เนาะ ไอ้เค้กเป็นเขาเรียกว่าไง เค้กเป็นก้อนนะ แล้วก็กินกับกาแฟเข้าไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรอาจจะมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าแม่เนมเองช่วงนี้ก็กักตัวอาจจะยังหาอะไรทำไม่ได้นะคะ นอกจากมานั่งกินข้าว มานั่งคุยนะคะ มานั่งให้กำลังใจกันละกันเนาะ แม่เนมเองก็ยังเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ หัดทำหัดทำแล้วก็ตั้งใจทำจริงๆก็ปีนี้นะคะ ปีนี้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ คลิปนี้จะอยู่ต่อไปได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆให้กำลังใจกันและกันนะคะหรือว่าเพื่อนๆมาส่งกำลังใจให้แม่เนมนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ love love ทุกบ้านจ้ะแม่เนมคนเดิมเพิ่มเติมหน้าสดก็จะอยู่กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Thank you so much นะคะ for come to my channel. Thank you ทุกคนนะคะ Danke สวัสดีค่ะ